เส้นดำเส้นประธานเขาห้ามมีห้องน้ำป่วยทั้งบ้าน
โอ้
เขาให้อยู่มุมย้ายด่วนเลยครับ ห้ามมีครับคุณสังเกตบ้านคุณป่วยวะล่ะ
ก็ป่วยออแอด
ดุกเล็กเด็กแดงมันป่วยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเส้นประธานคุณไปละเมิดเขาได้ยังไงเส้นสีดำนี่คุณห้ามละเมิดเขานะ คุณไปมีห้องน้ำมีบันไดตรงนี้ไม่ได้นะ ขอต้อนรับเข้าสู่มังกรเศรษฐีซันหยวนปุ๊ป้ายฮวงจุ้ยไร้พ่ายวันนี้นะครับผมแล้วก็ทางมังกรเศรษฐีนะครับได้รับเชิญจากคุณวิเชียรที่อยู่ที่ชลบุรีบ่อวินเนี่ยนะครับในนิคมอุตสาหกรรมผมเคยได้มาปรับฮวงจุ้ยที่บ้านของเขานะครับแล้วก็คุณวิเชียรได้ไปทำแซกีนะฮะกับผมที่มังกรเศรษฐีจังหวัดสระบุรีนะครับและตั้งแต่เขาทำมาแล้วก็ปังมากเลยจนกระทั่งเพื่อนๆของคุณวิเชียรเนี่ยก็มีแอบไปทำแซกีที่มังกรเศรษฐีสระบุรีเหมือนกันนะครับแล้วตอนหลังคุณวิเชียรก็มารู้นะครับก็เรียงแอบแซวกันอยู่ <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นความปังของเขาจนเขามั่นใจนะครับแล้วเขาก็เลยจะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับให้กับลูกสาวนะครับเพราะว่าลูกสาวอยากจะมีบ้านอยู่ใกล้ๆกับคุณพ่อก็สร้างบ้านแล้วก็จะให้ผมดูนะครับแล้วผมก็ได้ทำการออกแบบได้จัดวางฮวงจุ้ยนะในขณะเดียวกันนะครับพอดีได้เจอกับลูกชายของคุณวิเชียรนะครับก็อยู่ละแวกเดียวกันนี่แหละครับนะฮะก็มาให้ผม ได้ทำการจัดปรับวางฮวงจุ้ยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะบ้านหลังที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยเป็นบ้านที่ ไม่ได้ทำการวางฮวงจุ้ยเลยนะครับเดี๋ยว เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงตามผมมาครับ บ้านของคุณว้าวแหว่งเงี้ยนะฮะมันทรงอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะฮะคุณช่วยเติมลงไปเติมให้เท่ากันเลยหรือว่าคุณจะเล่นระดับก็เติม สักหน่อยอย่างนี้ก็ยังดีวะอย่างน้อยๆมันก็ยังเต็มเต็มหน่อยไม่ใช่อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วประตูเข้าอย่างนี้นี่ประตูหมายเลขหนึ่งอยู่นี่เลย
โอ้ ย้ายอยู่อีกฝั่ง
ตอนแรกของคุณอยู่นี่ไม่ได้เลยเลย
ครับ
เปิดนี่ ถ้าคุณมาเปิดตรงนี้นะ โอ้โหเต็มเต็มเลยเนี่ยเปิดได้ได้ตังค์ด้วยนะ ประตูตัวนี้เปิดแล้วได้ตังค์นะเพราะว่ามังกรซ้อนกันสองตัวใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
ครับ
นะซ้อนกันใหญ่มากเลยนะมีทั้งเจ็ดดาวขโมยโชคเนี่ยจะมาขโมยโชคลาภของคนดังในนี้ทั้งหมดมาให้คุณคนเดียวเลยเนี่ย
อืม
แล้วแถมยังอยู่จนแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยความเจริญรุ่งเรืองเบอร์หนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้เบอร์สอง เบอร์สองอยู่ตรงนี้เบอร์สอง นะเบอร์สามอยู่ตรงนี้ครับเบอร์สี่อยู่ตรงนี้ในนี้จะกลายเป็นมังกรหกตัวอยู่ในนี้เลย
ครับ
ดูเด็กคุณเปิดช่องนี้คุณเปิดช่องนี้มีมังกรใหญ่สองตัวคุณเปิดช่องนี้มีมังกรใหญ่สองตัวและตัวนี้ก็บริวารมังกรเล็กหน่อยแต่ว่าก็แรงก็ดีแค่นี้เองนี่คุณเปิดผิดเนี่ยแล้วตรงนี้คุณเว้าไปไม่มีประโยชน์อะไรเลยหายไปเลยเนี่ยตัวดีๆคุณจะมาช่วยคุณอะไรไม่มีเลยเนี่ยเลยเป็นอย่างนี้โชคลาภก็หายสุขภาพก็แย่
อืม
ทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวันก็เพราะคุณไม่มีไอ้สองตัวนี้เลยเส้นดำเส้นประธานเขาห้ามมีห้องน้ำป่วยทั้งบ้าน
โอ้
เขาให้อยู่มุมย้ายด่วนเลยครับ ห้ามมีครับคุณสังเกตบ้านคุณป่วยวะล่ะ
ก็ป่วยออแอด
ดุกเล็กเด็กแดงมันป่วยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเส้นประธานคุณไปละเมิดเขาได้ยังไงเส้นสีดำนี่คุณห้ามละเมิดเขานะ คุณไปมีห้องน้ำมีบันไดตรงนี้ไม่ได้นะ
ห้องน้ำนอกอะไร
อืม
เจ๊งเลยเนี่ยตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้
ห้องน้ำก็มันมันค่อมเลยอ่ะค่อม
ตอนนี้อยู่ตรงนี้ มันผิดอยู่แล้วเนี่ยสองห้องค่อมเนี่ยเนี่ยเส้นดำอยู่ตรงนี้ไปทับเส้นดำก็ได้ไงตรงนี้ของคุณเปิดโล่งหมดเลยผมเห็นนะตะกี้เป็นโล่งเลยแล้วคุณก่อขึ้นมาครึ่งหนึ่งเองมั้ง
ครับ
ใช่ใช่
นี่ไปเหลืออะไรเนี่ยเงินเข้าออกหมดแล้วครับคุณช่วยทำให้ทึบเลย
ครับ
ทึบให้หมดเลยตรงนี้ทึบเลย ทึบทึบเลยไม่มีประตูเลยไม่เอาเลย
ประตูหลังก็ไม่ต้องเอา
ประตูหลังก็ไม่เอา เพราะอะไรคุณจะทำให้คุณแบบเคยชินน่ะไอ้ตรงดีๆคุณไม่เข้าคุณไม่ไปเข้าไอ้พวกนี้ทำไมอ่ะคุณเลยเคยตัวนี่ไง
อ๋อ ครับ
มันเลยเสียหายหมด ปิดเลยครับปิดปิดให้หมดตรงนี้มีหน้าต่างได้ตรงนี้มีหน้าต่างได้
อืม
เป็นไรด้านข้างมีหน้าต่างได้หมด เนี่ยแต่ข้างหลังคุณต้องทึบให้ผมแค่นี้เองจบแล้วตรงนี้ทำครัวเนี่ยอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อ๋อ อ๋อครัวก็ไปอยู่ข้างหลัง
เออ
แล้วหันหน้าครัวไงเนี่ยอาจารย์
แล้วคุณกั้นออกไป ฮะ
หันยังไง
ครัวต้องหันยังไง
เอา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 ผนังนี้หรือเอาผนังนี้
ครัวใช่ไหม ก็นี่ตรงนี้ เออนะ นี่เตาไฟ
เตาแก๊ส
หัวเตาอยู่นี่ นี่ ซิงค์น้ำจึบจึบคนหันหน้าผัดกับข้าวอย่างนี้หันหน้าไปทางนี้
เอาผนังหลัง
จบ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ว่างเปล่านะครับที่ ลูกสาวของคุณวิเชียรนะครับอยากจะปลูกบ้านใหม่นะครับโดยรื้อไอ้บ้านเดิมๆเนี่ยออกนะครับแล้วก็รวมทั้งตรงที่เป็นชายคานี้นะครับเพื่อปรับปรุงให้เป็นบ้านอันใหม่เลยนะครับซึ่งมีขนาดประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับเราจะใช้ ทุกตารางเมตรทุกตารางนิ้วให้มันเกิดผลแล้วก็มีฮวงจุ้ยดีๆแล้วก็จะได้เกิดพลังโชคลาภแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงให้กับคนที่อยู่บ้านนี้แหละครับ นี่นะขนาดบ้านของคุณนะครับคือกว้างสิบสองเมตรลึกสิบสองเมตรตามนี้เลย คุณสร้างให้ขนานกับตึกตึกนี้นะ
ครับ
ให้ให้ขนานกับด้านหน้าหน้ากับตึกเนี้ยนะฮะคือคือด้านนี้คือคุณต้องหันมาทางเนี้ย
อ๋อขนาด ครับ
นะแต่ให้ขนานกันเลยนะเพราะมันองศามันดี
ครับ
นะฮะและตอนนี้คุณเปิดนะเปิดประตูถ้าคุณวัดอย่างเงี้ย คุณวัดจากข้างนี้ นะฮะด้านนี้เป็นหน้าบ้านนะคุณวัดจากไอ้นี่มา ห้าจุดห้า เมตรหรือแวรี่นิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะให้มันได้ ห้าจุดห้า เมตรแล้วคุณเปิดประตูตรงนี้ เปิดประตูตรงนี้ประมาณสองเมตรสองเมตรกว่าๆได้ เพราะว่ามันจะผ่านในสองเส้นนี้เส้นนี้คือมังกรตัวที่หนึ่งที่คุณต้องมี ตัวนี้สันหยวนปุ๊ป้ายกินไม่มีหมด แล้วไม่ต้องไปสนใจเรื่องยุคเรื่อง
แต่ว่า
นู่นนี่นั่นเลยนี่มังกรตัวที่สองตัวที่สองอยู่นี่นี่มังกรตัวที่สามนะครับมังกรตัวที่สี่อยู่ตรงนี้มังกรตัวที่ห้าอยู่นี่ในนี้มีเส้นพลังอยู่ห้าเส้น
ถ้า
ห้ามังกรแต่คูณสองกลายเป็นสิบ เยอะที่สุดแล้วถ้าคุณสร้างองศาเนี่ยตรงไหนที่เป็นหัวลูกศรชี้ตรงเนี้ยตรงนี้ต้องเป็นช่องทวารประตูคุณดูเด็กคุณเปิดทีเดียวคุณได้ตั้งสองตัวใหญ่กับอีกหนึ่งเส้นประธานนะฮะ มันดีนะครับนี่คือมังกรแห่ง ความเจริญรุ่งเรืองไม่มีที่สิ้นสุดซันหยวนปุ๊ป้ายอยู่นี่ ปีหน้ายุคเก้ายุคนั้นคุณไม่ต้องสนใจเลยและมังกรตัวที่สองตัวนี้จะต้องเล็กกว่าประตูประธานไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กจะไม่มีสัมมาคารวะ มันจะมาตีเทียบเสมอนี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องเล็ก นะฮะแล้วถ้าเป็นไปได้ให้แค่ลมเข้าคนอย่าให้เดินเข้านี่คุณจะได้หนึ่ง สอง สาม สามเส้นแล้วนะเส้นที่เส้นที่สี่ด้านหน้านี่ของคุณก็ต้องตรงนี้จากนี้ห้าสิบเซนแล้วคุณเปิดให้ตรงบ้านวิโก้อย่างเงี้ยเจ็ดสิบเซนแค่นี้เองนะครับและอันสุดท้ายคุณช่วยเปิด เว้นระยะจากนี่มาสองเมตรเจ็ดสิบเซนน่ะแล้วคุณช่วยเปิดงี้ให้ผมตรงด้านข้างนี่งั้นหรือคุณคุณจะเปิดประตูออกด้านด้านข้างนี่ก็ได้
อ๋อทำเป็นประตูออกก็ได้
ได้ นะครับดี นะฮะ อ่าตอนนี้เข้าใจแล้วนะตอนนี้เราต้องมาดู condition ที่สองนะฮะก็คือเอ่อตรงข้ามกับหัวลูกศรนั่นคือทางออกของพลังงานมังกรเพราะฉะนั้นคุณจะต้องปิดไม่ให้มันออกให้มันอยู่แต่ในบ้านหลังนี้ตรงกลางนี้ต้องโล่งนะให้คนเดินผ่านอะไรได้อย่าเป็นเสาอย่าเป็นอะไรไปกดทับหรือเอาผนังไปตั้งไม่ได้นะฮะตรงหัวใจบ้านนี่ห้ามนะฮะรัศมีตรงนี้ห้าม ทำครัว
อืมฝั่งนู้น
A few moments later.
ครับสวัสดีครับ
ครับ จานอันนี้พอพอมานี่แล้วก็กั้นตรงนี้ฝางเข้าไปใช่ไหม่
ใช ก็แค่นี้เอง เออ
ทีแรกมันจะไปโน่นหมดก็เลยบอกถามก็ให้รู้เรื่องก่อน
ก็ก็ได้แต่ว่ามันมันมัน
มันจะเป็นตรงอะไรอ่ะ
เออ
เปล่าเดี๋ยวมัน มันเปลืองพื้นที่ อย่างนี้ดีกว่า
ทางนี้มันก็ได้มีพื้นที่
เอออย่าไปเก็บไว้นู่นของนี่ได้อันนี้นี่นี่ก็โอเคนี่ก็เออคุณก็เอียงตามนี่จบใช่แล้วคุณก็ย้ายประตูมาใส่ตรงนี้ให้มันเข้าตรงนี้ก็ได้อ่าคุณ
ครับ ไอ้ตรงตรงที่มีเส้นก็
คุณมีเป็นชายคาออกมาแล้วโอเคฮะ
ตรงที่มีเส้นก็ใส่กระจกเหมือนเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ได้ ได้ นะฮะอยู่ที่ดีไซน์คุณเลยไม่ของคุณนอน ข้างไหนนอนหัวตรงทางนี้ใช่ไหม
ครับห้องเดิมอะหัวไปทางนู้น
เออคุณก็นอนงี้ไงแล้วเพียงแต่ว่าเตียงของคุณอย่าไปอย่าไปตรงกับประตู
อ๋อก็ได้
เออแค่นั้นเองแล้วจบละไม่มีอะไรอ่าแล้วห้องน้ำอะไรคุณจะทำอะไร
อ๋อห้องน้ำก็อันนี้ห้องน้ำที่อาจารย์บอกไว้
อ๋อ โอเคไม่มีปัญหาได้
อันนี้ก็ตัดตัดออกทะลุไปนู่นใช่ไหม
เออคุณก็ทำให้มันเชื่อมกัน
อันนี้ก็จะเชื่อมเชื่อมไป
เชื่อมไปด้าน มันจะได้เชื่อมกัน
จะได้เป็นหลักเดียวกัน
แล้วตรงนี้คุณจะได้กว้างๆนะโอ้กว้างเลยอันนี้อยู่ไปเหอะ ริมนี้เนี่ย
ถ้าถ้ามีรูนี้เล็กๆได้ไหมประตูเข้าห้องน้ำอะไร
ได้ออกเนี้ยออกเนี้ยออกเนี้ยออกนี้แล้วกัน
ออกตรงตรงหม้อเนี่ย
เนี่ยตรงริมเนี่ยเจาะช่องออกไปตรงนั้นปิดทึบให้หมด
ครับ
กระจกขาว
อืม
มีแค่หลังนี้หลังรุ่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่
หลังนู้นยังไม่ทำอะไรเลยมีแต่เสาขึ้นเป็นคงเค้งคงเค้งอยู่จะไปทำอะไรแล้วประตูนี้ปิดทิ้งอ่ะประตูเล็กๆอ่ะ
หรือประตูเล็กนู่นน่ะเหรอ
เออไม่งั้นมันก็จะเดินอย่างเงี้ย ประตูใหญ่ไม่ได้ใช้สักทีประตูใหญ่บอกให้เอียงไงจำได้เปล่า
เดิน ได้
เออให้ไปเปิดงั้นให้รถมันเข้าออกงั้น
อ๋อที่อาจารย์บอกให้มาตรงหน้าบ้านใช่ไหม
เออ
มันก็มีมาเรื่อยๆ <laughs> มากมั่งน้อยมั่ง <laughs> ของอาจารย์เขา เหมือนเห็นไวอะความความสำเร็จ มันก็มาเรื่อยๆก็ไม่รู้จะจังหวะหรือว่าไงนะแต่ก็เชื่อแต่กีได้เท่าไหร่สองสองเดือนนะมั้งมาดู ให้บ้านให้ลูกสาวกับลูกชาย แก้ให้ลูกชาย <laughs> ปลูกให้ลูกสาวใหม่ก็ผมทำผมแล้วก็มั่นใจอะ ว่ามันมีดีขึ้นกว่าที่อยู่มาใส่น้ำไว้ให้ครึ่งโอ่งแล้วมันเติมไม่เต็มเลยเอาอาจารย์มาอุดรูรั่วเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มรั่วหายหมดก็ดีกว่าดีกว่าเดิม ก็อยู่เย็นเป็นสุขอะลูกหลานครบ
การที่อาจารย์เข้ามาเริ่มต้นให้เราก่อนเราก็ถือว่าก้าวแรกเราก้าวถูกกระดุมเม็ดแรกไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการวางเวลาใช่ไหมอาจารย์ครับแล้วก็แม้แต่องศาการวางไอ้นั่นยังต้องตรงเลยประมาณนี้ครับมันก็เลยเกิดเป็นความเชื่อมั่นหลังทำแล้วก็รู้สึกดีครับมีความมั่นใจในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นฤกษ์งามยามของอาจารย์ที่ให้มาในปฏิทินก็เอามาใช้ตลอดเพราะเราทำธุรกิจเผื่อบางทีได้วางแผน
โอเคดีเลยครับ
เราก็ต้องไปพัฒนาตัวเอง พัฒนาเรื่องบริหารธุรกิจต้องไปเข้าคอร์สซึ่งแซกีนี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นดีมากเลยค่ะแล้วรู้สึกว่าหลังจากทำอ่ะพลังอ่ะมันมาเต็มเลย พลังความเชื่อมั่น พลังจากข้างในตัวเรามันมาเยอะมาก
ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เอาจริงๆไหมคะ อันเนี้ยต่อให้ทำล้านหนึ่งก็คุ้มนะ ตอนเนี้ยต่อให้เราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้ว mindset เราเหมือนเดิม การกระทำเราเหมือนเดิม แล้วสุขภาพเราแย่ลงมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ คุ้ม คุ้มมากค่ะ
อาจารย์เขาเป็นคนที่ว่าอัธยาศัยดีตรงไปตรงมาดี มีอะไรปรึกษาท่านได้หมด ท่านไม่ท่านไม่กัก อาจารย์ท่านบอกว่าติดตาม take care ลูกศิษย์ดีค่ะ happy มากค่ะ
รู้สึกดีค่ะ มีพลังในการทำงานมากขึ้น ชอบแล้วก็คิดว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น
ประทับใจดีครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานครับ แล้วก็ธุรกิจการเงินชีวิตครอบครัวทุกอย่างดูดูดี มีผู้ใหญ่สนับสนุนอะไรเงี้ยครับ เบื้องต้นเลยต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับ
ที่ทำให้ผมได้มารู้จักแซกี ผมแนะนำเลยครับ แนะนำด้วยราคาก็ไม่แพงที่สำคัญเลยครับ ได้พื้นที่ดีทำเลดีราคาไม่แพงครับ
อ๋อตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่เคยทำพิธีอะไรแบบนี้อยากรู้มันเป็นยังไงแล้วก็เราไม่แน่ใจว่าไอเนี้ยมันอยู่ตรงไหนแล้วเรามันเดินทางไกลแค่ไหนแล้วถ้าเกิดแล้วอาจารย์อ่ะเป็นคนยังไงเข้าถึงยากหรือเปล่าแล้วก็วันนั้นเราก็ไปแล้วก็พบอาจารย์ก็โชคดีเราเราก็ได้ไปเป็นคนแรกเลยที่ไปดูว่าอ๋อสถานที่เป็นอย่างนี้ภูมิภูมิประเทศ ภูเขาอะไรเป็นยังไงเออดูอากาศดีรู้สึกมันมีลมเย็นสบายแล้วก็ภูเขาก็สวยและอาจารย์ก็เป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายกันเองแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็มั่นใจวันนั้นเราก็เลยตัดสินใจเลยเราทำเลยปัญหาที่มันยากอาจจะดูคลี่คลายง่ายขึ้นซึ่งก็เดี๋ยวจะต้องรอดูเวลาอีกมั่นใจมากขึ้นแล้วกันรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันราบรื่นมากขึ้นแล้วก็อาจารย์นี่ให้ความเมตตามาก
คุณครับ โอ้โห
บางทีก็แบบว่าอ้าวโทรมาถามเลยถามผมได้เลยเราก็เกรงใจอาจารย์เพราะบางทีมันค่ำแล้วอ่ะเราก็ไม่เอ๊ะอาจารย์ก็คงยุ่งโน่นนี่นั่นบางทีไลน์ไปถามอาจารย์โทรมาเลยอาจารย์คุยเลยดีกว่าพิมพ์ก็เสียเวลา
ขี้เกียจพิมพ์
อาจารย์เออ ใช่แล้วอาจารย์เออโอ้เพราะปกติเราจะไปถามอาจารย์ก็เกรงใจเนอะแล้วอาจารย์ก็น่าจะงานเยอะอยู่อาจารย์นี่ท่านเมตตามากเลยก็โทรมาคุยได้เลยมีอะไรสงสัยก็ถามอาจารย์ได้ทุกเรื่อง
ถามได้ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ถามได้เลยครับ
จะถามไปเรื่อยๆครับอาจารย์
ยินดีอยู่แล้วขอให้มีคำถามเถอะผมยินดีตอบให้
ครับครับ
หลังจากที่เราไปทำแซกีมาสองวันมิวก็ได้ พี โอ ลูกค้าเลยคุณเกียร์ก็มีลูกค้าเก่าๆที่ไม่เคยติดต่อกันมา สองสาม ปีก็โทรมาคือเราทำธุรกิจด้วยความเครียดเรามีอุปสรรคมากมายจิตใจเรามันท้อเราก็เลยหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรที่เขาว่าดีเราลองหมดเข้ามาในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเราก็อยู่ในฮวงจุ้ยสัก สี่ห้า ปีแล้วอะค่ะลองผิดลองถูกบ้าง
ก็คิดว่ามันก็เหมือนก็ complete นะพี่ใช่ใช่เพราะว่าเราตอนนี้คือเราจัดฮวงจุ้ยบ้านไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าอยู่พอดีเป็นบ้านใหม่
คอมพลีทใช่ อยู่
ลูกค้าติดต่องานอะไรเงี้ยมาแบบ
ระดับบิ๊กเมืองไทยอ่ะอ่ามาติดต่อดีลกับเขาอ่ะ
เออ เออ เออโอ้ผมผมผมว่าผมเห็นความประสบความสำเร็จที่ผ่านมานี่จากหลายๆคนนะครับน่าจะเยอะมากเลยนะครับมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โอ้โห
พี่ก็ศึกษามาเยอะอะค่ะ จนรู้สึกว่ากำลังเราไม่พออะแล้วเราก็ตอนนั้นเราแย่อยู่ ถ้าทำเราก็จะยิ่งให้เรามันไปหนักไปอีก จนมาเจอเพจมังกรเศรษฐีแล้วเราก็โทรเข้ามาคุยกัน แล้วเราก็เออตัดสินใจทำเลย พอได้คุยแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนมันมีกำลังใจอะแล้วก็แบบพอทำแล้วแบบมันไม่เหมือนกับทุกที่ที่พี่โทรเข้าไปคุยกับเขาอะพี่รู้สึกว่าตั้งแต่ที่พี่ทำไปอะทุกอย่างในชีวิตพี่อะมันเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ตอบไปเลยว่าทำตอนเย็นพี่ยังทันได้ทำเลยเช้ามาพี่ก็ได้รับข่าวดีไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้พี่ถูกหวยร้อยล้านมันไม่ใช่ คือวันนี้พี่แย่แต่พอพอพี่ตัดสินใจทำปุ๊บตอนเช้ามีคนมาช่วยพี่โอเค ไม่ใช่ว่าแบบจากเดิมพี่จ่ายดอกเบี้ยเดือนละห้าแสนแล้วพี่ไม่ต้องจ่ายเลยเพราะพี่มีเงินโปะไม่ใช่จากห้าแสนเหลือหนึ่งแสนว่าอัศจรรย์ไหมทุกอย่างที่เราเชื่อจิตใจเราเชื่ออะไรมันดีแล้วมันก็ดีถึงแม้ว่าจะดีมากไม่ดีน้อยแค่วันแรกพี่ตัดสินใจทำมันก็มีอะไรที่ที่เปลี่ยนแล้วอะ
ชื่อดาค่ะ พัสยากองรอดนะคะ ทำธุรกิจขายส่งน้ำดื่มค่ะอ่าก็มีนะคะถูกหวย <laughs> ก็คือเลขเลขไปดวงนี้เลยค่ะ จริงๆเนี่ยที่ทำคืออยากแบบว่าขายออนไลน์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไปโปรโมทใน TikTok อะไรเงี้ยก็ก็ขายได้ค่ะ ก็มียอดวิวเยอะ เยอะขึ้นแล้วก็ขายของได้เยอะขึ้นค่ะอ่ามันมีตัวเลขค่ะที่ชัดเจนคืออย่างสาขาโคราชอะไรเงี้ยก็เป็นตัวเลขที่ที่ up ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอ่าให้มันมาลองทำดูก่อนก็ได้ค่ะของของส่วนตัวของดาเองนะทำตลอดชีพอะไรเงี้ยก็จะเชื่อว่ามันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากทำแซกีผมก็รู้สึกดีขึ้นครับผมทำแล้วมันก็ประสิทธิภาพมันก็ดีครับผมแบบมัน มันขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยได้ได้มาคุยหลายคนมันแบบ ที่มันมีความสุขด้วยอะไรเงี้ยผมมาเล่าอะไรเงี้ยเล่าต่อให้ฟังว่าผมทำไปแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยผมตอนแรกผมก็ยังไม่ ไม่เชื่อนะแต่พอดีแฟนผมพามาผมก็เออก็หลังๆมาเริ่มเชื่อละเลยมีพลังขึ้นนะจาก คือผมผมดูกับตัวด้วยที่ลูกค้าผมเขาไม่เคยซื้อมาก่อนอะไรเงี้ยทำปุ๊บหลังมามาสามสี่วันเงี้ยมันก็เลยขายได้เลยคือผมขายผมก็ขายปกติทั่วไปผมธรรมดาแหละแต่ประเด็นคือแบบว่าที่ลูกค้าเก่าที่ผมไม่ไม่เคยขายได้มาก่อนอะไรเงี้ยผมถูกหวยสอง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 ครั้งด้วย ใช่ผมผมถูกหวยหลังทันที่สี่ใช่ไหมหกสิบหกสิบหกผมถูก เลขเลขหน้าสองสามสามตัวสองใบ แล้วก็มาล่าสุดนี่คือเลขทะเบียนผมสามห้าศูนย์ผมถูกนับครั้งได้เลยดีกว่า นับครั้งได้เลย ผมจะรอความตื่นเต้นอีกเนี่ยต่อต่อจากนี้ไปคงจะอะไรจะดีขึ้น
เพจอาจารย์เด้งขึ้นมาใน Facebook แล้วก็เลยรู้สึกแบบเหมือนค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้เยอะมาก ก็เลยแบบเหมือนลองมาทำทำแล้วเราก็รู้สึกเหมือนอารมณ์เราอ่ะมันแบบมัน smooth ขึ้นทำอะไรมันดีขึ้นกว่าเดิม พลังดีๆอ่ะมันอยู่ในตัวเราของแฟนอ่ะมันจะเป็นงานแบบงานเป็น job job มีมาเรื่อยๆ จากที่แบบสะดุดสะดุดเงี้ย ถ้าแฟนจะประมูลงานหรืออะไรก็เขาคือมาครั้งนั้นก็คือขอครั้งนั้นให้จบครั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบขอเกินตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจมากอากาศที่นี่มันก็ดี คือมันกลับไปมันก็สดชื่นนะคะ คือทุกครั้งที่จัดมีแซกีอะไรอย่างเงี้ยมาทุกครั้งเพราะว่ามันเห็นฤกษ์ที่แบบวิยากไปน่าไปฤกษ์นี้ก็น่าไปอะไรอย่างเงี้ยตอนที่มาเนี่ยมันคือเป็นช่วงวันหยุดแล้วก็ช่วงตอนเย็นอะไรเงี้ยเราก็เลยมาได้อะค่ะ เรารู้สึกเหมือนเราเดินทางกลับบ้านแค่เรามองเห็นภูมิทัศน์ข้างๆเราก็จะแบบเรารู้สึกเหมือนผูกพันไปเลยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวเราให้ปลอดภัย ต้องลองอ่ะคือคุณจะไม่แบบเสียดายเงินที่คุณเสียไป แล้วบอกตรงๆเลยนะว่าแบบทำไปเถอะไม่เสียดายหรอกสิ่งที่ข้าได้กลับอ่ะมันมากกว่านั้น
ผมมาเป็นคนชอบอะไรทางนี้อยู่แล้ว แล้วก็ดูแบบหลาย ๆ อาจารย์หลาย ๆ ที่อะไรเงี้ย ดูแล้วของอาจารย์นี่น่าจะโอเค ดูจากลูกศิษย์อาจารย์ ดูจากอะไรที่อาจารย์เขาไปทำให้นะ ไปดูเปลี่ยนฮวงจุ้ย เปลี่ยนอะไร ดูฮวงวางฮวงจุ้ยบ้านร้านค้าของอาจารย์ผมว่าผมเชื่ออาจารย์ไง ผมมั่นใจในอาจารย์ ต้องทำด้วยตัวเองแล้วจะรู้ว่ามันโอเค ทุกคนมีเรื่องเซอร์ไพรส์หมด ทุกคนมีเรื่องดี ๆ เกิดขึ้นหลังจากที่ทำแซกีหมดเลย ทุกคนเลย ไม่เห็นมีใครบอกว่าทำแล้วไม่ดีอะไม่ไม่ไม่มีนะที่ผมดูในเพจ แล้วก็เท่าที่เราคุยกับเขาด้วยในสมาชิกทุกคนอะทุกคนบอกดีหมด ไม่มีใครบอกไม่ดีเลยสักคน ไม่มีมาเรียกเก็บค่าอะไรเลยสักอย่างกินฟรีอยู่ฟรีอะไรก็ฟรีหมด เสียเงินครั้งเดียวแบบแล้วถูกมากบอกเลยว่าถูกจริงๆ ไปดูได้เลยว่าไม่มีใครถูกเหมือนอาจารย์ อันนี้ผม สามปีนะ ยังไงผมก็ต้องตลอดชีพอยู่แล้ว